เออเออ เออ เออ ขอเกริ่นกล่าว เล่าขานนิทานไทย หยิบกระดาษเทียนไข ใส่วอหาร เป็นนิทานน่าชม มานมนาน เป็นนิทานชาวบ้านเล่าก่อน
ใช้ไม่ได้อย่างนี้มันไม่ถูกต้องอะเป็นผู้ใหญ่
อาจารย์ก็ไม่ดี
อ้าวจะไม่ดีอะไรอีกอะพูดอะไรฉันอีกอะ
อาจารย์ก็ทำเกินไป เด็กผิดนิดผิดหน่อยโอ้โหเอาแก้วเอาโหลขว้างไปพอแตกเข้าก็โทษเด็กก็ทำแตก โอ้โหไม่ไหวอาจารย์ ผมมองเด็กแป๊บเดียวผมก็รู้แล้วอาจารย์ เห็นหน้าปั๊บเนี่ยผมรู้ว่าเด็กคนนี้มันซื่อ มันไม่เคยโกหกแล้วมันพูดกับผมเยอะแยะผมไม่อยากพูดให้อาจารย์ฟังเองโหอาจารย์อยู่ในผ้าเหลืองอะทำเด็กไอ้มันบาป ทำมาทำไมอะ โหเอ้ย นี่บอกว่าผมพูดไม่จริงแกมั่งอะไรมั่ง ทุเรศโอ้ย อาจารย์พูดเองนะ ผมอะไม่อยากจะพูดอาจารย์เนี่ยทำอะไรไว้กับเด็กบ้างผมก็รู้ ว่าไอ้เด็กคนเนี้ย มันไม่เคยโกหกผมมีอะไรก็พูดความจริงทั้งนั้นแหละ
ใช้ไม่ได้อย่างนี้มันไม่ถูกต้องอะเป็นผู้ใหญ่
อาจารย์ก็ไม่ดี
อ้าวจะไม่ดีอะไรอีกอะพูดอะไรฉันอีกอะ
อาจารย์พาดพิงว่าผม
ฉันว่าอะไรแกตะลม
<laughs> ว่าเองไม่รู้ว่าอะไร
นี่แกจะพูดมากเกินไปแล้วนะตะลมเนี่ย
ไม่ใช่พูดมากอะ อาจารย์ละพูดมาก
เอางี้ถ้าไม่รู้เรื่องอะนะ ไปที่ต้นตอมาเลยให้รู้แล้วใครเป็นคนที่โกหกแกแล้วโกหก
อาจารย์ต้องยอมรับใช่ไหมอยู่ในผ้าเหลืองนะต้องยอมรับนะทำไมรับนะ
ก็ให้มีเหตุผลก่อนสิ
เอามีสิไปเลยไป
ไปตามมันเลยไป
ดูเลยดูว่ามันจะพูดจริงหรือเปล่า
ไม่รู้เรื่องไงมันรู้เรื่องไม่ได้แล้วเนี่ย
ผมว่าจะไปเอาเรื่องราวกับเด็กคุณเลยอาจารย์
มันไม่เอาเรื่องก็มันไม่ได้เอาเรื่องหรอกแต่เพียงแต่ให้รู้เหตุผลว่ามันทำไมถึงไม่พูดอย่างนี้แล้ว
ผมว่าอาจารย์ไปสวดมนต์ดีกว่า เย็นแล้ว
มันสวดมันก็ไม่มีความสุขหรอกเพราะในเมื่อทุกอย่างมันกิเลสความโกรธมันอยู่ในสมองแล้วตอนนี้
ไปโกรธอะไรเด็กแล้วให้อภัยมันเถอะป่านนี้เด็กคงไปนั่งบวช
แล้วถ้าฉันเกิดให้อภัยอ่ะแล้วต่อไปแล้วมันก็อย่างนี้เดี๋ยวต่อไปมันไปเล่าให้ชาวบ้านเขาฟังกันฉันอายเขาไหมล่ะ
โอ้ยอาจารย์ก็มองเด็กไปในแง่ร้ายเด็กมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเด็กมันจะซื่อใจหา
มัน ไปไหนแล้วเมื่อกี้มันนั่งอยู่ตรงนี้ไปไหนแล้วเนี่ย
อาจไปสวดมนต์ละมั้ง
มันไปไหนของมันแล้ว ฮะ
ผมว่าอาจารย์ไปสวด เว้ย
โอ้โห เวรจริงเลย
มีอะไรหลวงพ่อ ลุงมคทายก
สงสัยเด็กมันจะขึ้นไปขึ้นมะม่วงให้อาจารย์แล้วมั้งเนี่ย เก็บมะม่วงให้อาจารย์เลยเจ๊เนน
นี่ จะบ้าแล้วป่ะนั้นต้นมะม่วงเหรอเนี่ย
ต้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
ต้น เวนจริง เจริญแล้วล่ะ
เด็กมันเข้าใจผิดนึกว่าต้นมะม่วงนะอาจารย์
ใช่ใช่
น่ะเห็นไหม มัน นึกว่าต้นมะม่วงไงเขาไม่เคย